อยู่ห่างไม่ได้ไกลมาก
มันดีๆนะมันดีนะ
คุณผู้ชมเห็นอีก 250 เมตรเสร็จแล้วปั๊บหลังจากนั้นนะตำรวจเขาก็เลยไปค้นหาเจ้าหน้าที่ไปค้นหาต่ออีก
แอบด่าดิ
ก็ไปเจอเรื่องบัตรประชาชน ไปเจอหลักฐานไปเจอโครงกระดูกห่างอยู่ในร่องเดียวกันกับไอ้
นี่ครั้งที่อมรินทร์ลงไปกับคุณตาเนี่ยนะฮะเป็นครั้งแรก เพราะคุณตาเองแกก็ไม่มีใครตอนนั้น แต่ก็ต้องขอบคุณตำรวจสพเมืองเขาส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยด้วย คุณผู้ชมเชื่อมาเมื่อวานคุณตาป่วย แล้ววันนี้ตอนเช้า
แม่นางเข้มมันเป็นพุทธ
ผมก็ลืมเล่าให้ฟังนี่ต้องขอบคุณทหารเขาเลยนะฮะหลังจากออกอากาศไป
ทำไมน้อง
จริงๆ วันนี้ก็ส่งสารวัตรทหารนะฮะมาช่วยเหลือด้วย ในการค้นหากระดูกเพราะแน่นอน
เลิกงามยามดีครับ
เวลาแล้ว
ไก่อบปีดครับ โอ้ย ไฟแช็กบ่มีติอ้าวไฟแช็กนี่
ปีดอบไก่ได้เวลาไก่อบเฟียงครับผม
สวิตเมืองนอกพี่น้องเอ้ยลำบากสิเฮ็ดหยังแต่ละที่ก็ได้
เอามากี่สี
อืมจี้หนังเข้มอืมนั่งเอ็ดเป็ดอยู่นะทุบหนังเข้ม
มึงยอดอกไก่บ่เนี่ย
เออเบิ่งแน่หากะมานะเบิ่งอืดเลือดอยู่
อีหยัง เออดีกินดี กินดีอยู่ดีดีนะ
เบิ่งเด้อหัวผู้ใดเบิ่งเอาเด้อทางอุดรเด้อ้
เอ้าเบิดแล้วบ่ เอ ย
หัวผู้ใดอันนี้ก็ทางสะเชิงเทรานะครับนี่
เนี่ยเลยพ่อปลาแล้วปะเนี่ย
พ่อใหญ่วุฒิเห็นไหม
กินดีอยู่ดีปะเนี่ยอ้วนปะเนี่ย
พ่อน้องไออุ่นนะครับนี่กัดหนังเข้มยำบาบบาบบาบ
เอาแม่นตัวเฮ็ดหยังแม่
นี่ละถ้ากินน้ำหมูเพิ่นนี่ละ
ให้มันต้มไก่
โซหุ่นได้อครับผู้สาวมักอหย่างนี้หุ่น
ต้มไก่บ่
ต้องเอามือไม่ไปเลยนี่ก็จัก
แบบนี้ไหม
มัน
หนึ่งไก่แน่นี่
มันมันมันแซ่ไปไหมนะ
หนึ่งกงหนึ่งไก่ยังหนึ่ง
นะ
ผักกะเพรา
ล็อกเอาโลคือเอาหุ่นอ่ะ
กะเพราก็ได้เฮ็ด
ผักเลยเดี๋ยวสับไก่รอ
โอ้เขาเฮ็ดอันนั้นอยู่ไหม
เบลเพาะมาเขาเขาล่างกระทะเลยบ่เดี๋ยวเขาเอาสับไก่มาให้
แป๊บเดียวแป๊บเดียว เริ่มแล้วครับ ไก่อบฟางนะครับ ไก่อบหญ้านะครับ ไม่ใช่อบฟางนะครับ
บ่คุ้มฟางมันต้องคุ้มปิบ
อย่าลืมผักเด้อ
อืม
เดี๋ยวสับไก่ให้มา
บ่พัดเลยเฮ็ดคั่วเอานะ
พวกก็ได้เอาแบบเป็นต้นให้แบบละเอียด
เอาละเอียดแล้วมันจะสุกไว
อืมบอกกิ้งบ่
เออคั่วบ่กิ้งละคั่วธรรมดาละ
ต้องเรียงกันนะต้องมาสูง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 
ใส่ตะคอกตะไคร้
มันต้องให้
หอมแดงพริก
ร้อนด้วย
ว่าแค่กิ้งนึงเลย
คั่วแล้วก็ให้เตรียมกิ้งบาดนี้จะเป็นคั่วกิ้ง
โอ้ย
อาบน้ำบ่จริงเหรอ
<laughs>
ไก่เขา
เข้าเลยเด้อ
มาแจงมาแจงมาแจง
อ่ะ
มันจะได้เย็น
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยชีวิตเมืองนอกเลิกงานมาก็พากันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
บ่เย็นแต่บางอันนี้เย็นเจี๊ยบเลยนี่
เออ
เอาแต่ร้อยมันมันกินไม่ได้หรอก
เต้นแรกโมเต้ ครับครับ แค่ใช่หรอ
โอ้ คือควันอย่างใหญ่ครับบัดตำรวจสิบ่มาจับบ่
บ่มา
บ่มันดอกมือนมือนสิเอาได้แต่เที่ยงอ่ะ
มันอยู่น้ำลูกมันผุด
ว่าเขาสิเอาเมียนแต่เที่ยงเลยสันมื้อนี้บ่ได้บ่ได้
โทรศัพท์เขาก็บ่ดังวะ
ทั้งขางด้วยนั่นน่ะขางลงบ่
รถหาตอนแรกประมาณ
เอาเลยมือนี่มันสิว่าจังได๋ก็ช่างมันก็
บ่เปิด มันบ่มามื้อนี้
อืม
อบฟางนะครับไปทิมหญ้าใส่ในแต้มมันใหม่
คุ้มเลยคืออึงลืมครับแต่ว่า
เบิ่งเอาเด้อครับผัวผู้ใดทางอุดร
อ่า
หาก็มาเบิ่งเด้อมันอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นมันสบายครับเฮ็ดงานก็บ่ลำบากอืมเบิ่งนะโซ่หุ่นอยู่นะ
เอามาบนรถมันบ่
อันนี้
เป็นเนื้อ
มันบ่าวหนองคายครับบ่าวสกลทางหนองคายครับ
ถ้าใส่ผ้าคุณหนูรู้ไว้คือเจ้าก็ได้ว่า
ซื้อสกลครับอยู่ทางหนองคาย
ติดซึกใหม่
บรรยากาศยามแรงครับ เลิกงานมาทุ่มหนึ่งแล้วนี่ย่ำนางเค็มบาบบาบเอ้ยแซ่บครับ
ให้ไปให้เมียไปเบิ่ง
ผมต้องเป็นห่วงโพสต์ลง YouTube เลยตอนนี้
เคยบอกไปที่ตามต้องเจ้า
อืมเบิ่งเอาเด้อ
เอาเดือนหาเงินใส่ไปซื้อเหล้าบัด
วนเดี๋ยว
มันสิดับมันสิดับ
วนมีเงินจากบาทหา
มันมีอยู่สามสิบ
ไม่แต้ม
สามศูนย์บ่
พี่บางๆพี่บางๆมันนี่ใหม่โอ้บังกล้องบ่
ฮะ
เอาละถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอาเอากูแพ้ตามตอนไหนนู่นน่ะ
ผลไม้บ่อึดครับ
มั่ว
อยากกินมักโม่ก็ได้กิน
บ่ปาดไหล
หน่วยห้าวอย่าง
บ่ปาดไหล
เวลามันคนนี่เลย
แมงวันเสียนะ
โอ้นเบิ่งนะหัวไก่อบฟาง
ผู้ใดเดี๋ยวตัวเขาค่อยมาปาดเอาแมงวันนี่จ่อบ่เดือด
นี่บ่ไหม้บ่
นี่แหละมันสิดำมานี่แหละบัดดำเพื่ออะ
นี่แหละ
ออกมา
ไก่อบปิบนะ
ได้กินแต่ตีดดูกข้างนอกดำเบิด
ไก่อบปิบนะ
ใส่ใส่ใส่
มันเป็นขั้นตอน
นี่บ่
อบกับปล่อยไว้ซะก่อน
โอเคโอเค
อบมังมังมึงจังสะออกเขาไว้ให้มันอบสุกข้างใน
อันนี้เบาสกลครับสกลนครครับ
แค่เขาดำแล้วค่อยดูว่าหลัด
เคยทั้งเรณูนคร นครพนมอืมบ่าวอ้นครับบ่าวอ้น
ทั้งควันกีหนังทั้งควันโขกไก่บาด
บ่าวอ้นอบไก่สู่กินมื้อนี้โอ้ยสิเป็นจั่งใดน้อที่บ่ดำปีๆเห็นบ่ไก่อบฟาง
เขามาบาด เอา
<laughs>
แต่ผ่านมาหลายปี
ฟังเด้อครับเด้อกี่โมไว้เด้อนี่
ดำนี่ก็เหลือง
จักผัวผู้ใดดอกเบิ่งเอาล่ะ
โอ้
อยู่บ้านก็เฮ็ดสู่เมียกินคู่มื้อว่าซั่น
ผ่านมาหลายปีแล้ว
เมียจมบ่อยากว่าซั่นมันมันบ่แซ่บบ่หรือจั่งใดครับ
เที่ยงเที่ยงอบไก่เนี่ย
เครื่องอบไก่ครับอันนี้ก็บ่าวสอนครับนี่
โอ้เห็ด
ทางนครพนม จักบ้านอิหยังบุนี่บ่จัก
ทางทางเที่ยงทางเที่ยงครับผม
ท่าอุเทนบ่
จ้า
อืมบ้านอิหยังเนาะครับนี่
บ้านห้วยพระจ้า
บ้านห้วยพระ
อย่างนี้โอ
โอ้ยเบิ่งแต่ละคนพุ่นน่ะ
ไทยไทยยูทูบ
เบ้าสกล
แกงเหี่ยวใส่นี่เขาหลอกว่าควานมาเศร้าเพียบเลย
กินแมงแคงดิบ
กินดิบมันน่ะ
เออเห็นในปากแบบแก๊กเข้ามึงเลยบ่มันบ่เข้าในปากเบิดนะ
อันนี้บ่าววุฒิครับ ทางหนองคายคือกันแหม่เพิ่นน่ะ
เราบ่ค่อยช่วงบันไดมื้อนี้
เราบ่ค่อยส่วงปานใด <laughs> บ่มีเบียร์กินว่าซั่น <laughs> กำลังหงุดหงิดอยู่ตอนนี้
เฮ้ยอ้นเจ้ามีเจ้าบ้านก็ฮะ
ของแท้
อืมไม่ได้
ไอ้ด้วยหันล่ะ
บ่ยังจะ
เฮ็ดเองเฮ็ดเองอันนี้นะ
ยังจะบาทว่าไปซื้อเราไหม
แม่นล่ะไอ้ตอนเหมาตอน
ไปยืมก่อนไป
มีสามสิบบาทนี่วะ
ไปสามสิบก็ยืมมาพูดละสิบห้า
มาหั่น
เอาไปก่อนแล้ว
เอา
อืมมันก็ออก
ออกไป
ตัวละเจ็ดร้อย
มามาลงขัน
เขาซื้อมาหั่น
เออตัวละเจ็ดร้อยก็อย่าดอก
เขาซื้อเขาซื้อมาหั่นอยู่เลย
อืม
มันมีอยู่ห้าบาทอยู่อัน
หั่นเองเนี่ย ใบเบิดเลยเบิดเบิดโตเลยมาผ่าเฮ็ดเอง
บวกผมนะ วุดวุด
อืม
บวกผมเท่าไหร่ละบวกผมเท่าไหร่
ถ้าติดตามไก่อบฟางอยู่ในยามใดสิสุกนี่
เออเหลือห้าบาท
เดี๋ยวดิ
อืม
โดนอยู่เด้อ
บวกผมเลยเลย
โดนก็เอาใส่อีกให้แม่ไฟน่ะ
มัน เออมันอดก่อน
ข้างล่างชกเข้าไปเออ
มันสิไหม
ฮะ
มันให้มันอบให้มันสุกห้วนข้างในไปเรื่อยนะ
อ๋อ
เขาจะซักออก
เอาละติดตามตอนต่อไปนะครับเด้อจังสิถ่ายบรรยากาศกันตอนมัน
เอาออกไหม
EP ต่อไป
สุกให้เบิ่งครับ
โอ้ข่อยกันห้าบาท
บ่าวอุดรทุบนางเข้มครับตอนนี้เบิ่งเนี่ยหัวผู้ใดก็เบิ่งเอาเด้อกินข้าวกินน้ำกับนางเข้มบ่
ในสามสิบมันครบเลยสามสิบเลย
มันบ่ฮ้อน
อยู่เมืองไทยบ่ได้กินแล้วว่าซั่น
ห้าบาท วุฒิก็แล้วสิแปลเลย
เมียบ่ให้กินนางเข้มว่าซั่น
อืมบ่ฮ้อนจ้ะ
บ่าวแต้มครับอันนี้บ่าวแต้ม
สามสิบ
ทางอุดรล่ะครับ
เบิดแล้วหาบ่เห็น
เออ
ใส่บ่าวไก่ <laughs> อยู่ทางใดลบหน้าลบตา
ได้หลายไหลเด่น
เอ้ยย่านกล้องครับบ่าวไก่
มุนบ่ติมุนบ่สวย
หุ่นบ่สวยปานใดก็เลยว่า
เดี๋ยวหันละ
ไม่เนี่ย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 
อหย่างอะ
เนี่ย
ยืนอยู่หุ่นสวยดิ
โอ้ยทายจนขั้นให้หรอก
อ้ายโอ้บ่าวสกลคนหนองคายเห็นไหม
ไออีกตอนเริ่มกินแตงโมเนี่ยเนี่ยเป็นไหน
อืมนะ
แล้วบ่มเอาบ่มเอาอยู่ดิ
เอาน้ำลายเผยน้ำก็ได้ตัว
อืมแต่แซ่บ
ไอ้ตัวบลงดินพร้อม
ว่าเบิ่งเนาะ
น้องลิ้นหมูโม่
น้องดีมาโม่เนาะอย่าหาทำ
แล้วบอกไปแต่แซ่บแล้ว
เบิ่งเอานะครับอืมทางหนองคาย ลูกผัวผู้ใดก็เบิ่งเอาอืม
เว้ยมันมีหลายคนดิ
บ่โอ้เจ้าสู้ตัวนี้เมียหลายคนมา
อืม
เขาจะว่าอันนั้นก็อันนี้ก็ผัวกูนี่ผัวกูนี่ว่า
นะ
น่ะ
มันจะยากแล้วมันจะยากเราอยู่ไปเนี่ยนี่พอเราเพื่อเราดังขึ้นมา
ตอนนี้มีสามสิบห้า
อืมดังก็อย่าลืมค่อยเด้อ บ่าวหล่อทางหนองคาย
มันมีอยู่สามสิบห้า
เนี่ยอะไรคนเดียว
มีหลายคนว่าซะ
ข้างล่างเขาขายเฉย
เจ็ดสิบ
เนี่ยแหละคนไม่เท่าผู้เดียว
ขายอยู่เช่า
บรรยากาศยามแรงครับ
ให้เจ้าของเลยไหมให้เจ้าของเลยไหม
อีเกิ้งขึ้นแล้วพุ่นนะ
ให้เจ้าหมูแล้วหมูให้เจ้าของ
บ้านเฮานี่ ตอนนี้จะทุ่มเลยบ้านเฮาวะ
เนี่ยมาให้ต่อยเขาอ่านนะ
ประเทศไทยเฮาไหม
ทุ่มกับสี่ทุ่ม
เกือบสี่ทุ่มแล้วบ้านเฮาตอนนี้อยู่นี่ก็
ล็อกก็เปิดดิ
ทุ่มห้าสิบครับ
เรา พอมา
อยู่อิสราเอลครับ ทุ่มห้าสิบห้าทุ่มติแม่นบ่
ว่าสามทุ่มค่อยหาทุ่ม
หมวยอีหลีว่ะหาทุ่มแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้ บ้านเขา
สองทุ่มกับเที่ยงคืนเนาะ
แม่น
ผู้ใดอีกล่ะ
อาหลิว
เอาเปิดเอาเปิดไว้หุ่น
ไม่พร้อมใช้งานขนาดนี้เอาละ
ว่าผมจำผมผมก็จำบ่ได้ดิเจว่าผู้งามขึ้นหลายเว้ย
เอาละครับ ตอนนี้กำลังจะเปิดนะครับ
มีเราแค่ขวดก็คืออยู่
ไก่อบฟางนะครับ ไม่รู้จะเป็นหน้าตายังไงครับ เบิ่งเอาเด้อบาทนี่ยันดำคักปานยังอยู่ดอก
โฆษณา
ทารุ่นครับทารุ่น
นั่นแม่กระโตกับเบิ้งคือกัน
จักเนี่ยครูวัดใดดอกอันนี้มาแต่ทางไหนบุญ <laughs> เอาเปิดเปิด
เอาเสยเลยเสยเลยมีหยังในนี่เย็นนี่
อ่า
หวานหมกจกเตรียมทาเลย
<laughs> มึงอย่าฟาดมาทางนี้ได้
เปิด เตรียมที่แล่นแล้วว่าเราจะตีตอนนี้มันออกมา
เดี๋ยวมันมัน มันมันสีควันมันฝุ่นสิถึกเด้
ควันถือควันขี้ฝุ่นถือ
เอาเลยครับเด้อ รอลุ้นกันนะครับ เป็นหน้าตายังไง
ไก่ล่มมาสวยละขวดล่ม มันสิมีหยังล่ะบาดนี้ในหั่น เตรียมถ้าตีรถนะมันแล่นหนี้อะ โอ้ย
มาหอยยังเงือดมาทางนี้ได้ล่ะ
อันบ่ตายพุ่นแล้ว
เนี่ยครูบ้านวัดทางไหนบุนี่ <laughs> ถือมักจกหอม
โอ้ยเปิดเข้าไปโอ้ย โอ้ยขี้ฝุ่นถือมันกับ มันขาตีกับพ่อแห้งแล้วดิเย็น
เนี่ยครูเนี่ยครูวัดป่าทางไหนบุนี่
เปิด
เอาเปิดทำไม
เดี๋ยวมันห่อน หาแนวจับคนไหม
เอ้ย
ห่อนอี
เอาสันเปิดแฟลชให้พร้อมเลยบาน
เอาเบิ่งแต่เบิ่งดูนี่แม่เรียกว่าดำคือหรือยังในติ๊กต็อก
ตัวดำดอก
โอ้มันประสบการณ์มันอยู่แล้ว
บึ๊บ
หนึ่งสอง
เอาครับ รอลุ้นครับผม
มันบ่ขอบดอกมันบ่ขอบถ้าตีแล้วมันสิแล่นแล้วนี่
เอาแล้วเลย
เอามันสิแล่นแล้วนี่
โอ้มันสิแลนมาสั้น
โอ
โอ้้ย
ยมันจังได๋ไปตีได้มันแนวกิน
โอ้ยมันก็ซ้ำนี่ล่ะ
จังไดล่ะ
อ๋อมันคือบ่แห้งวะ
เอ้ามันก็ฟ้าวพุ่นเนาะมันยังบ่ทัน
เป็นไดซุกอยู่บ่นี่
มันทันได้อบเนาะสุกอยู่หรอมั้ง
สุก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 
เอาละครับ
สุกแล้วสุกอยู่
อาทิตย์อาทิตย์บ่ทันสุกปานใด
สุกอยู่สุกแล้วสุกแล้ว
เออเอาเอาอาทิตย์ครับ
เพียงแต่มันยังบ่เหลืองพี่พี่พี่ทั้งพี่มันเหลืองพี่
หึเฮ้ยเฮ้ยล่ะ
เห็นบ่
เฮ้ยล่ะ
นี่พอดีซ้ำนี่นะ
จักแม่น
โอ้ยกินได้อยู่ครับกินได้อยู่ครับ
มัน มันบ่คือเฟืองบ้านเฮาบ่คือเฟืองบ้านเฮา
สำเร็จครับสำเร็จ
มันบ่คือเฟืองบ้านเฮามันเฟืองบ้านเฮามันจังอบ
กล้องเนี่ย
โอ้กว้าง
โอ้หอมแท้วะ
กว้างในแอร์เลยอะ
ว่ากล้องอยู่ใส่วะ
ไก่อบฟางนะครับสำเร็จแล้วครับผม
โอ้น้ำจิ้มแซ่บขนาดเลย
นี่แหละมักแบบแซ่บๆนะครับ
มันบ่แห้งนะมันอบ